สวัสดีครับพบกันเลยนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับวันนี้มานะครับ test เครื่องเตรียมส่งนะครับสำหรับ ชุดยอดนิยมนะครับสำหรับในการพิมพ์เสื้อกีฬานะครับแบบเต็มตัว ก็คือรองรับแบบผ้าแบบม้วนเลยนะครับ อันนี้เราก็ปริ้นแบบ roll to roll นะครับ จากเครื่องหน้า1.80 เมตรนะครับเนื่องจากเครื่องรีดเนี่ย มันจะเป็นหน้าตัว1.20 เมตรนะครับ1.20 เมตรก็เราจะใช้ตัวกระดาษนะครับและผ้าประมาณ 90 เซนก็คือซื้อเป็นม้วนเมตร80นะครับแล้วตัดครึ่งนั่นเองนะครับสำหรับผู้ เริ่มต้นนั่นเองนะครับ ก็จะสามารถใช้เป็นชุดนี้ได้นะครับ ราคาแสนกว่านะครับ เราก็จะส่งให้แล้วมีประกันให้นะครับ ลูกค้าที่ จะเริ่มต้นทำเสื้อกีฬาก็ สามารถใช้ชุดนี้ได้นะครับ ซึ่งราคาไม่สูงมากนั่นเองนะครับเนี่ย อันนี้ผมปริ้นอยู่ที่4 part นะครับ ก็เร็วอยู่นะครับ อันนี้ปรับโหมดสว่างไว้นะครับ เพื่อไม่ให้สีลงเยอะนะครับ เนื่องจากเป็นโทนสีเข้มนะครับ เราก็สามารถทำเสื้อกีฬาที่เป็นตัวเต็มตัวได้นะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ก็จะทำเป็นเสื้อกีฬาเต็มตัวแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันดับขั้นตอนแรกเราก็ต้องมาปริ้นบนกระดาษก่อนนะครับปริ้นบนกระดาษแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่เครื่องรีดโลนะครับ รีดโลกล้อง นะครับ ก็จะรีดโลประมาณนี้นะครับ ก็สามารถรีดเป็นม้วนได้เลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เราปรับแต่งในการรีดนะครับ ลดอาการย่นนะครับ อาการยับของกระดาษได้นะครับ สามารถรีด ยาวๆได้เลยนะครับ พิมพ์มาม้วนหนึ่งนะครับ ก็รีดได้ทั้งม้วนเลยนั่นเองนะครับ นะครับ อันนี้ที่ผ้าที่รีดออกมาก้างก้องมายกผ้าให้ดูหน่อย ยกมาแต่ผ้านะ มันก็จะทิ้งอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ นะอันนี้คือผ้าที่เรารีดเสร็จแล้วนะครับ เอาลงสิของผ้ามันบางถ้าเป็นแสงแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ชัดนะครับอันนี้นี่ผ้าที่เรารีดแล้วนะครับ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นตัวสีดำนะครับ ตัวสีดำ กล้องปิดประตูหน่อยแสงเข้าเยอะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สีเข้มนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ถ้า ผ้าบางชนิดนะครับ ที่ไม่ทนความร้อนเนี่ยก็จะรีดได้เร็วกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันในผ้านี้จะเป็นผ้าไมโครนะครับไมโคร ถ้าเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ 100% อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ นี่ นะครับ รีดยาวๆได้เลยนะครับ แล้วเราก็ตัด ไปเย็บนะครับ วิธีการรีดก็ เราก็ต้องคอยดูผ้านิดนึงนะครับ เนื่องจากตัวรีดเนี่ยมันเป็นแบบ manual นะครับ ก็คือเป็นแบบ จัดตำแหน่งเองว่างั้นเถอะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าเคยเห็น ไอเวอร์ชันเดิมที่เราทำมานะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งตัวนี้จะสูงนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ นะครับกล้องแล้วต้องคอยคลายกระดาษไว้นะครับถ้ากระดาษตึงมากไปเขาจะย่นนะครับกล้องจัดผ้า ก็สำหรับงานที่ปริมาณไม่สูงมากนะครับเครื่องนี้นะครับน่าใช้นะครับเป็นเครื่องที่ราคาไม่สูงมากนะครับตัดระบบตัว ออโต้ในการปรับสักหลาดนะครับเราก็ต้องปรับเองตัวสักหลาดตัวนี้นะครับแล้วก็การจัดผ้าอะไรพวกนี้เราก็ต้องทำเองนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ประหยัดในเรื่องของเครื่องนะครับไปได้นะครับ เครื่องก็ไม่หนักมากนะครับแต่ถ้าเป็น เครื่องที่โลเต็มรูปแบบนะครับอันนี้เป็นมินิโลนะครับหน้าเมตร20ก็จะต้องตัดครึ่งผ้านั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับเครื่องปริ้นก็จะเป็นแบบ1หัวพิมพ์นะครับที่ร้านก็ยังมีแบบ1หัวพิมพ์ที่เป็น i 3002นะครับแต่ในชุดเริ่มต้นเนี่ยเราเป็น DX11 นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเป็น i 3002เนี่ย หัวพิมพ์มันจะราคาสูงกว่าแต่จะพิมพ์เร็วกว่านิดนึงนะครับหรือไม่ก็ i 3002 2หัวพิมพ์นะครับหรือไม่เครื่องรีดก็จะมีหลายๆแบบนะครับเป็นแบบโต๊ะเต็มรูปแบบเลยก็มีนะครับใช้ไฟ3เฟสก็มี อันนี้จะใช้ไฟบ้านทั่วไปนะครับ แล้วก็ราคามันก็จะต่างกันที่ตัว โลนะครับตัวโลร้อนเนี่ยครับ แกนโลร้อนเนี่ยถ้ายิ่งกว้างก็จะยิ่งให้การรีดเร็วขึ้นนะครับราคาก็จะต่างกันออกไปกับตัวที่ผมบอกทั้งต้นนะคือ ตัวจัดสักหลาดนั่นเองนะครับก็จะทำให้ราคาแตกต่างกันไปในแต่ละร้านนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นผู้เริ่มต้นที่ผลิตไม่เยอะนะครับวันนึงสัก100ตัวนะครับตัวนี้โอเคอยู่นะครับ นะครับก็เนี่ยรีดออกมาเยอะแล้วนะครับ อันนี้ผมสั่งไปน่าจะ30กว่าเมตรนะครับ แต่ว่ายังรีดไม่ถึงนะครับหมายถึงมันว่าสั่งปริ้นไป กล้องยกโชว์หน่อย โชว์เนี่ยนะครับผ้ามันจะบางนะครับ สีจะเข้มนะครับสดนะครับอยู่ที่เราปรับเลย นะครับประมาณนี้นะครับ ก็นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเครื่องมินิโลนะครับ ที่ทำงานได้ลักษณะแบบนี้นะครับก็ ต้องมีคนดูอยู่คนหนึ่งนะครับก็ คอยจัดระเบียบผ้าอะไรประมาณนี้นะครับก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ ได้ดีนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องปริ้นหน้าเมตร80นะครับอันนี้ที่ผมปริ้นไว้นะครับ สั่งปริ้นตรงจากเมนท็อปนะครับใช้งานง่ายนะครับการดูแลรักษาง่ายนะครับหมึกหนึ่ง ก็มีตั้งแต่ลิตรนะครับ500-600นะครับถึงลิตรละพันนะครับอยู่ที่เราต้องการหมึกแบบไหนนั่นเองนะครับหมึกจะมี double เคมีนะครับหรือที่เรียกกันว่า HDK อะไรพวกนี้ก็มีนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อได้ที่ @fixink นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้หรือขอตัวอย่างผ้าได้นะครับสวัสดีครับ